ปัน
ปากแซบไม่ไหว
เฮ้ยยังไม่ได้เลยนะเนี่ยขอไอเดียไปเนี่ยพวกแก
ฮะ
อ๋อเอออ่านมาไม่ทันนี่ว่า คือพี่อะหาเพลงใส่ คลิปของพี่ทีเนี้ยไม่รู้จะเอาเพลงอะไรนั่งฟังมาทั้งวันแล้ว
เย็นนี่มึงล่วงไปแล้วล่วงแต่ของมึงอะเพื่อน
มันยังไม่ถูกใจเลยอ่ะ
คอมอนเอ้ยผิดอ่ะเอ้ย
ครับครับ
อยากได้แบบว่า สบายๆแต่ไม่เอาเพลงไทยนะ
อือฮึ มีคนร้องด้วยเปล่า
ด้วยได้ด้วยได้ค่ะขอแบบเบา
อืม
ๆช่วยคิดหน่อยดิเพลงอะไรดี ตอนแรกจะเอา
อ่ะ เพลง
เยอะอยู่
สองสองเพลงสองสองชื่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่า
เดี๋ยว
เพลงอะไรแนะนำมาเดี๋ยวไปดูใน
<laughs>
YouTube สิ
สองสองพี่
เพลงว่าอะไร
ส่งให้เดี๋ยวส่งให้
พี่พิมพ์เลยสองสอง
โอเคโอเค
เพลงชิว
thank you เลยครับ
ๆว้ามันจะฆ่าผม เหี้ยนี่มึงตามกูไม่เลิกจริงว่ะ <laughs> หิวอ่ะ
เอเดนเจ็บ
มันน็อกไม่กันหมดดิ
เอ๊ะ แต่เอ้า
โอ้
บัตรทอง
ไม่
อันนี้แบ่ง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 กันเด่นบ้างตอนเนี้ย <laughs>
กระบองเหลี่ยมเทพ
เฮ้ย อาจจะแซงได้ก็ได้
โอ้ย เสียง
อ๋อทำเป็นนั่งทำเป็นนั่งแอนหน้าหนึ่งทีแต่ตายห่าไปดิ
แอคเหรอแอคเหรอ
เออแอคเหรอแอคกล้องเหรอเราอะ
อืมขึ้นกล้อง
เฮ้ย เฮ้ย งานอะไรวะ
ปวดหลังเหรอ
เฮ้ย ไอกระบองมันนัวว่ะ
โอเคโอเค
มันยังเกิดไม่หมดใช่ไหมเดินเข้าไปใส่แม่งเดินเข้าไปใส่แม่งนัวนัว
สวย สวย สวยดีไปก่อนขึ้น
<laughs> เฮ้ย
เหี้ยพลาดเลย
ปิ้วตายได้ไงวะนะปิ้ว
อยู่ อืมดีเหมือนกัน
แม้ไม่เห็นมีต้องมีใครแย่งตำแหน่งพี่เลย
<laughs> เพราะพี่แย่งเขาไม่ได้
อ้าวได้นะเบิร์ด อย่า
<laughs> พี่หมายหมายหมายถึงพี่ฟันไม่ทันไงเขาเก็บหมดแล้ว
ไอเธอก็อยู่ใต้พี่มาแล้วนะ
<laughs> เขาเขาเก็บหมดก่อนไง
ก็บอกแล้วไม่ไม่ไม่ใช่สายแบบเล่น
เย้
ไฟแบบไม่ชอบ
<laughs> อืม เฮ้ยมุกสกอร์เราเท่ากันเลยวะ <laughs> อ่ามันไม่ตายวะเดี๋ยวน่าก็ตอบอีก <laughs> เฮ้ยเพื่อน
ไอเนี่ย
เอา วันไปไกลแล้ววะไม่ตามแล้วเหนื่อย
อุ๊ย
เอ้ย
กระพริบเข้ามาเลยอะ
ดีกว่า ดีกว่า
แต่บอกอีกแล้ว
กระบองกระบองฟิบเลี้ยวเอ้ยใครจะตามลงมา เนี้ยเปล่า เนี้ยเปล่าอะไรนะดิอะฮัลโหล
ไอเชอร์โดนแล้ว
มันรู้ผมว่าฮัลโหล
เชอร์ได้คนเดียวนะ
ฮัลโหล
ขอโทษด้วย
เอามอนมึงมึงมาดิสามตัวมึงอ่ะดิเอาปะล่ะเออเอาปะล่ะแค่นั้นแหละ เอออีกเก็บไปสอง ก็ไม่รู้เหรอสามตัว เฮ้ยเฮอร์ไมเฮ้ยถอยไม่โดนเฮอร์ไมเฮอร์ไม เฮอร์ไม
เออมอย
กระบองกระบองอ่ะเฮ้ยกระบองหน้าหน้าเด้ง เจ็บแล้วหนึ่ง กระบองไหนวะ
ไอ้ดำเจ็บ เอ้ยไม่ตายเลย
เฮ้ยโอ้โห ไงครับยังไง นัวเนี่ย จะรอปิดปิด
ไม่
ขอปิดขอ
หล่อเท่
ตายอ่ะ
ปิดขอปิดโอ้ไม่ตายแก้วไม่ตกฟัก
เฮ้ เอ๊ะหล่อเท่อีกแล้วว่ะเอ๊ะอ่าสุดยอดจริง
อุ้ยโดนแย่งที่อ่ะ
ฮะ ยังดีอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องโมโหแล้วแหละมีคนแย่งที่อ่ะ
ยังดีอะไรอ่ะผมไม่ได้แย่
ไม่ไม่
<laughs>
เดี๋ยว
ใส่นัวเลยวะเอาดิ
อ่ะสองศูนย์ละ นับด้วยนับด้วย
เพลงไม่มันเด้อส่งเพลงอ่ะ
เอเขียว
ไม่ไหวไม่ไหวแม่งเยอะ นี่เฮ้ยมันมีคนมาโฉบผมอ่ะเหี้ยมันมาจากฐานเราได้ไงวะ
ไอ้ดำ
อ่า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอเคโอเค
มีแววว่ะตอนนี้ผมอะที่หนึ่งวะ
มาตอนท้ายๆอยู่แล้ว
เครื่องแรงตลอดเวลา มาแล้วมาแล้ว น้ำโด่งมาแล้วครับ เฮ้ยหายหมดเลยว่ะโอ้เป็นเป็นศพไปหมดแล้ว <laughs> เหี้ย โอ้
ดำอ่ะอืม
ว้าวไปโฉบเขาไม่ตายว่ะ
มาละ
เฮ้ยไอ้หนุ่มทำอะไรตรงเนี้ยฮะ แอะเป็นเบลเล่เขียว
เกินแอคเกิน
หึ ตาย วะไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยโหที่หมวกธรรมดาไม่ตาย แต่ว่า ไม่แพ้หรอกไม่แพ้หรอกผมจะฆ่าเองฆ่าเอง
โอเค เย้
ยื้อใช่ไหมเดินเปิดแม่งเดินเปิดแม่ง มาดิ
เดี๋ยว มาดิ
กระบอง
มาดิ
คิดถึงบอลว่ะ
อืม
เฮ้ยโอ้โหกระพริบว่ะ เหี้ยแอสเซททั้ง
ดีกว่าเอ้ยกลับไม่ทัน
ไม่ว่ะ
ก็มาดิ
แก้วแก้วแก้ว
เฮ้ยใครมีอยู่ข้างหลังวะ
บินมาหนึ่งมันมันวางอันนี้นี่
วันนี้ไม่ได้สนับเหรอ สรุปส้มหรือฟ้า
ยังยัง <laughs> ส้มส้ม
โคตรเกรียนเลยแม่งกระโดดลงไปตาย
สนับ เอ อสนับกลัวมีแต่แอซิดดิ <laughs> อยากไปเฉียวสักตัวจังอืม โอ้โหเฮียเสียง เสียงโคตรแน่น <laughs> มีกล้องก็ส่งพลัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันไม่โดนโอ้ ลงก่อน เฮ้ย เดี๋ยว
เปิดเล่นวะ
เฮ้ยดาก็จะแซงแล้วไม่ <laughs> ตายเยอะว่ะ
ไม่ตายโอ้สามตัว what the fuck สามตัวเจ็บอะ ไอ้ดำด้วย
เฮ้ยโอ้กูรอดด้วยกูรอดด้วยกูมาแล้ว มาดิหนม
ไอ้เขียวเจ็บ
ฮะ <laughs> มาดิ
โนหนึ่งแอสซิสเว้ย มาดิ
มาดิกูไปเฉียวไปแล้วหนึ่งตัว
โนหนึ่งคิวแล้วอะ
เอ้ยเดี๋ยวลงก่อน
คิว
มาดิไอ้แดงไอ้แดง
เดี๋ยวไปลอยไปลอยไป
คิวแบบโหลเอ้
โอ้โห เจ็บ
ไปลอยไป
ยเกมไปไหนอะเกมไม่ได้อยู่นี่เหรอ
สาม
อย่างเงี้ยสามเกมแล้ว
เกมไม่ได้อยู่นี่เหรอ
<laughs> เออยาวๆสามศูนย์
อ่ะตอนนี้ก็อัดอยู่เหรอ
ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยอยากพูดอะไร
อ่า
<chuckles> นี่อัดคลิปอยู่เปล่าเนี่ย อัดคลิปอยู่ใช่เปล่า?
เป็น
อ๋อ
อะไรเป็นอะไร ก็เปิดตาสีดิเวนี่
เวน
โอ้โฮ ไอ้ ไอ้ตัวหมวกกันน็อกนี่มันอึดมากเลยนะ ฟันไม่เคยตายเลย
ควายแล้ว ยาฮู
โอ้โฮ มันต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
เดิมแล้วเดิมแล้ว
นี่มันมันเนียนว่ะ เฮ้ยเหี้ยโอ้โหกระโดดพุ่งไปหาส้นตีนแล้วเมื่อกี้
โอ้โฮ ไอ้กระบองนี่แรงเกิน
อืมรัวด้วย
เล่นไงมันเล่นไงผมไม่รู้เหมือนกัน หาจังหวะไม่ถูก
นี่เรือเล่ฟ้า โคตรโกง เขาก็รอเหมือนกันนะ
Come on come on มาดิ
ไอ้ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เออ ใช่ใช่ให้เบิร์ดเปิด ผมตาม
ได้ผมเปิดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ซ้ายอย่างเดียว
ไหลไปแล้ว
สวยสวยสวยเอาไปถึงนะ
เครื่องมันแรงเหรอพี่
อ่า
เฮ้ยไอหยอกหยอกไปหลับ
อะไร
วันนี้อยากเล่นเก้าอีกอ่ะ
พี่บอยสวัสดีค่ะมาไหมคะ
ฮะ
กำลังเข้า
<laughs>
พวกเอ๋อพวกเอ๋อ
วันวันนี้มีเพื่อนฟันค่ะ วันนี้มีเพื่อนฟันค่ะ เพื่อนค่ะเพื่อน
พี่
หยุด เมื่อวานอะ
อ่านละ
พี่โดนแกล้ง แต่บอยล่ะแกล้งพี่ทุกวันเลย
ไอ้แก้งโอ้ มุกแบบโคตรเกรียนหนังดูเลย เล่นไร้สามีขอร้องด้วย
ขอร้อง
ให้กูเป็นอย่างเดียวเลย
ขอร้อง
อ๋อ
เคยเจอป่ะ ต้น
เฮ้ยไอ้บ้านนี่มันมันมันเนียนมามาไงวะเนี่ย
เล่นเล่นจับชั่วโมงหนึ่งอะเคยไหม เมื่อยอะ โอ้โหอันนี้หนักไปอีก
โอ้ยโอ้
แล้วคือไก่ไก่มีคนเดียวอะ ตัวไล่อะคือนัดอะ เออคุณทหารไม่มานี่ว่า
เฮ้ยแป๊บนึงนะเสียงอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห
ล็อกห้องอยู่ปะเนี่ย
เต็มแน่นเลย
เดี๋ยวมาแทนหนูก็ได้ค่ะ
กดตามเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันมันอยู่นานจังวะไอ้หาย
เฮ้ยเฮ้ยตัวไอตัวไข่มันอยู่ห้องนี้ว่ะ เอฟ เจ็ด แซด ก็อยู่นี่
มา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 
เอ่อ
ดีวายก็อยู่นี่
จะเรียกว่าอะไรดี ห้องนี้ก็ดีนะคะ
โอ้โหสองทีไม่ตาย what the fuck
โอ๊ยโดนลูกโดนลูกไม่มีใครเลย เจ็บเจ็บแล้วไอ้หน้าส้มอ่ะเจ็บ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มดแดงอ่านี่ เฮ้ยใครมันโดดไปโดดมาวะ
โอ้โหท็อป
เขียว เขียว
เฮ้ยสิบหกสิบหกสามคน เฮ้ยสิบเจ็ดแล้ว เอาหน่อยเธอไหม
เปิดเขาเปิดเขาปิดเขาปิด
ไอ้เหี้ยไอ้กระบอง
โอ้
เออ
โห
เออสิบเจ็ดเออ
มาเบรกอะ
ขออีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ แม่งเอ้ย
สี่ศูนย์
พี่บอยมาไหมคะ
มามา
โอเคหนูออกให้
สี่ศูนย์แล้วจะบอย
<laughs>
อืม
ไอ้
เฮ้ย
เขา
วะไอ้เหี้ย
พูดไทยเลยเหรอ
คือใคร
เจเหรอ
เออ เขาบอกว่าตัว
แม็ก
เจ้าของไอดีครับ
เออ
เจอญาติ
ไป หนึ่งชั่วโมงไปเลยพี่
ดูให้เปื่อย
เอาจนกว่าจะเลิกอ่ะ
ชาเล็กชาเล็กก็อยู่นะ
โอ้โห ล้น อืม
<laughs> ตาลายใช่ไหม
ลายขอ คนเล่นหนักก่อน
ไปกันแล้วล่ะ